สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มันก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่เมือไฮ่เมือนาวันนี้ก็ได้ เกี่ยวข้าวคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง หลายคู่หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะ สาวหลงแล้วนาแล้วบ่ ก็บอกไว้ทุกคลิปเนาะว่ายังไม่แล้ว มื้อนี้ฝนหยุดให้เนาะพี่น้อง <laughs> ฝนหยุดให้ก็เลยลงมือเกี่ยวเนาะ แต่เช้าพุ้นแหละ มื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ลงมาเนาะ บุกต่อ คุณนายยังเกี่ยวอยู่ ห้าคนเนาะมื้อนี้ สาวแมงปอมาซ่อย พ่อแม่ แล้วก็น้องสายคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ส่วนเขาน้าบ่าวกะจักไปทางใด หาเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่จัก น้องชาย
บ่ ถ้าประดับ โอ้ คักดับแน่เนาะ
นางเอกของเรา <laughs> กะไคแต่มันมีลมวอยๆ พี่น้อง ลมหนาวบ่ ลมฝนเขาก็บ่ฮู้ คือสิแม่นลมหนาวหั้นแหละหลายกว่าเนาะ เพราะว่าเดือน 11 หัวลมต้อง เดือน 11 ลาวบ่แม่มื้อนี้ มื้อนี้วะ เดี๋ยวนี้แหละ เดือน 11 ลาวแหละเนาะ ก็คือสิหนาวคักอยู่ปีนี้ เพราะว่าตั้งเริ่มเมื่อวานนี่ก็หนาวพอสั่งเลย ทั้งหนาวทั้งฝนริน พุ้นเนาะ เต้นอยู่เงียบๆ ผู้เดียวเพิ่น <laughs> ข้าวก็บางๆ นึงพี่น้องเอ้ย มันไม่สวยเลย มันเฮ็ดเก่งๆ กลางๆ อยู่เนาะ มันบ่งาม ฝนดำแล้วแหละผัดฝนปะ บ่พอปุ๋ยแน่กับปานนี้ หญ้าก็หลาย บ่ได้ใส่ซาในต้มเป็ดได้ จักเมาหยังก็บ่ฮู้คือกัน เสียบสายเบ้าแล้วก็เอาเลยบัดนี้พี่น้อง ม่วนอยู่ผู้เดียว
คนมีดนตรีในหัวใจอะ
จะไหนเกี่ยวเกาะมือเด้อ เกี่ยวนำเต้นนำแล้วพี่น้อง อยู่นาพ่อเฒ่าเพิ่นใส่ข้าวงันเนาะ ยังบ่ทันสุกซ้ำ นาเขาแล้วสิแล้วก่อน <laughs> นางเอกของช่อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นใส่สายเบ้าเพิ่นก็เลยเว้าดังเนาะ
คนมีดนตรีในหัวใจ
<laughs> บ่เมื่อยนะมื้อนี้ค่ะ <laughs> ได้ใส่ย่อย ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อนะ เขาก็ยังย้องว่าเพิ่นเกี่ยวไวพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อนะ เขายังย้องว่าเกี่ยวไวเนาะ
ฮะ ฮะ
เอาไปเกี่ยวข้าวมื้อนะเด้ เขาย้องโตว่าโตเกี่ยวไว โห
โอ้ย คือบ่ได้ยิน
บัดนี้ข้อยกะสิไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง จักสิแล้ว คือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ฮะ มันใหญ่โพด บัดเกี่ยวแล้วตัวนี้กะบ่ได้อึดรถมาเที่ยวอันนาข้อยพี่น้อง เพิ่นสิไต่ไฮ่นี่ไปหาหั่นเนาะ ขึ้นไปหั่นกะเป็นนากะเจ้า เพิ่นสิเที่ยว เที่ยวจนอันไฮ่นาข้อยเป็นขุมพู้นแหละ จนฮอดยามดำนาอีกพู้นแหละ เพิ่นจั่งสิได้หยุดเนาะ <laughs> จักหน่อยเขาก็สิตั้งด่านเก็บภาษีเพิ่น <laughs> ม่วน <laughs> คนมีดนตรีในหัวใจเด้อ
ความม่วนความมันบ่ได้ปราณีผู้ใด
อยู่ไสก็ม่วนได้บ่
อยู่ไสก็ม่วนอยู่หั่น อันนี้ม่วนผู้เดียวอันนี้
ไปหาเกี่ยวข้าวแล้วข้อยก็ได้ ยืนลายจักหน่อยเขาสิว่าให้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง เกี่ยวคนละแจเด้ อันนั้นน้องชายนะ โอ้ย มื้ออื่นนี่คือสิแล้วเนาะ ไฮ่นี่แหละ พี่ ส่วนแมงปออยู่แจนี่ เกี่ยวคนละแจพี่น้อง ส่วนข้อยอยู่ทางกลางเนาะ ปุ้นอยู่แจนั่นข้อยอยู่ เพราะว่าเหลือแค่สามคน แม่ก็เมือปล่อยงัวเลย ปล่อยงัวอันกินหญ้า เพราะว่าเฮาผูกมันอยู่เบิดมื้อ ก็ย้านมันบ่อิ่มเนาะ ความเราแพงงัว เมืออันปล่อยกินหญ้า เหลือแต่สามคนเฮาเกี่ยวเนาะ จักหน่อยก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำแล้ว หญ้าก็หลายหลาย ข้าวก็โอ้ย หญ้าหลายกว่าข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวก็มาตั้งมาแต่ง พวกก็บ่ได้ดกดอก นกกินก็มี ข้าวก็ได้ จักนกอีสังเป็นฝูงเป็นฝูง ตอนนี้ก็สิพากันขึ้นแล้วพี่น้อง กะรวมเป็นงานแล้วก็พอดีได้สามงานเนาะ สามงานน่ะ ถ้าเทียบกับตอนดำแล้วหา ตอนดำหามื้อละไฮ่ มื้อละงาน แต่ตอนเกี่ยวก็ได้สามงานก็ถือว่าไวเติบเนาะ อีกอย่างข้าวเฮามันก็บางๆ มันบ่หนาก็เลยได้หลาย กำลังก้าวเข้างานที่ 4 พี่น้อง ใส่แบบอันหนีบหูว่าเมือไป เมือไปก็บ่ได้ยินซ้ำ เมือไป
ฮะ
หาเด้ เมือ
เมืออะไร
เออ เพิ่นม่วน มื้อนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้อง ใครแต่บรรยากาศดีเนาะ มันบ่แดด ก็ขอให้เป็นแบบซี้ทุกมื้อหั้นแหละ บ่ต้องฝนรินหั้นนะ มีแต่บดอย่างเดียวเนาะ สิเมือแล้วบัดนี้ มาแล้วบ่ ฮะ ชวนเมือพี่น้อง ยังใส่อยู่หว่ำๆ เนาะ เพิ่นก็คือสิบ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกพี่น้อง ซุมเฮาก็เพราะว่ามันบ่แดด ถ้ามันแดดก็เฮ็ดบ่อยากได้เนาะ ข้อยให้คนเป็นบ่สู้งานเสีย ก็มันแดดข้อยก็เซา อันนี้มันบดก็เลยเฮ็ดได้อยู่เนาะ บ่ยอมเมือได้ ซี้แหละเนาะ คนดุ <laughs> ส่วนเมนูอาหารเที่ยงก็ต้มเป็ดสู่เพิ่นกินเนาะ ทำอิดคิดว่าสิอันนาหมากหุ่ง ก็เลยบ่ได้เข้าเมือขอซ้ำ ก็เลยบ่ได้นะ บางเทื่อก็มื้ออื่น คันมื้ออื่นเพิ่นยังสิมา บางเทื่อเพิ่นหยุดเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเพิ่นเองเนาะ ก็เหลือแต่ซุมเฮาสี่คน โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของสาวหลง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามและรับชม และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบใจหลายๆ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สิชวนเมือก่อน สบายดี <laughs> เพิ่นบ่เมื่อยหรือเพิ่นดีดวะ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ